10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดลำปาง 1. ความเป็นมาของจังหวัดลำปาง ลำปางเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ตั้งอยู่ในแอ่งที่ราบล้อมรอบด้วยภูเขา มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนาน มีชื่อเสียงอย่างหลากหลายตั้งแต่เขลางนคร เวียงละกร นครลำปาง ในภายหลังเป็นที่รู้จักกันดีอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองรถม้า ที่สัมพันธ์กับเอกลักษณ์ของลำปาง 2. สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตาประจำจังหวัด คือรูปไก่ขาวยืนอยู่ในซุ้มมณฑปพระธาตุลำปางหลวง ดอกไม้ประจำจังหวัด คือ พุทธรักษาญี่ปุ่น ต้นไม้ประจำจังหวัด คือกระเชา คำขวัญประจำจังหวัด คือ ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งานพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก 3. วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ศิลปสถาปัตยกรรม ศิลปสถาปัตยกรรมมักจะสะท้อนอุดมการณ์และปฏิบัติทางการเมือง ในที่นี้จึงแบ่งยุคต่างๆเป็นดังนี้ ยุคก่อนล้านนา ยุคล้านนา ยุคฟื้นม่าน ยุคอิทธิพลสยามและตะวันตก และยุคประชาธิปไตย 4. ประชากร จากข้อมูลประชากรจากทะเบียนในจังหวัดลำปาง พุทธศักราช 2561 พบว่าจังหวัดลำปาง มีประชากรทั้งสิ้น 742,883 คน ชาย 363,076 คน ร้อยละ 48.87 หญิง 379,807 คน ร้อยละ 51.13 ในด้านแรงงานมีประชากรภาคแรงงาน เมื่อสิ้นไตรมาสที่ 3 ของปีพุทธศักราช 2561 รวมทั้งสิ้นจำนวน 46,033 คน จำแนกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ แรงงานในภาคเกษตร และแรงงานนอกภาคเกษตร ซึ่งแบ่งเป็น แรงงานในภาคเกษตร 182,487 คน ร้อยละ 44.94 และแรงงานนอกภาคเกษตร 223,546 คน ร้อยละ 55.06 5. วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัด ประกอบไปด้วย งานขันโตกช้าง หรือสโตกช้าง จัดขึ้นทุกวันศุกร์ถึงเสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ภายในงานจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ การแสดงของช้างและขันโตกช้าง การรับประทานข้าวและขันโตกของผู้ร่วมงาน ประเพณีไทยแห่สลุงหลวงจัดขึ้นในเทศกาลสงกรานต์ คือในวันที่ 12 เมษายน ชาวลำปางจะจัดขบวนแห่ที่เรียกว่า ประเพณีแห่สลุงหลวงจังหวัดลำปาง ประกวดเทียนจำนำพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และรำลึกวันประวัติศาสตร์ รถไฟรถม้าลำปาง จัดงานระหว่างวันที่ 1-5 เมษายนของทุกๆปี ณ บริเวณหน้าสถานีรถไฟนครลำปาง 6. ภูมิประเทศ จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มล้อมรอบด้วยหุบเขาจากทุกด้าน ทำให้มีลักษณะแอ่งกระทะ มีแม่น้ำสำคัญคือแม่น้ำวัง ที่มีต้นน้ำที่อยู่ตอนเหนือบริเวณอำเภอวังเหนือ ที่ไหลลงจากเหนือสู่ใต้ พื้นที่ราบที่กว้างใหญ่ที่สุดอยู่บริเวณตอนกลางนั่นคือ บริเวณอำเภอเมืองลำปาง อำเภอเกาะคา และอำเภอห้างฉัตร 7. อาหารพื้นเมืองของจังหวัดลำปางประกอบไปด้วย ลาบหมู แกงแคไก่เมือง และหลามบอน 8. สถานที่ท่องเที่ยวประกอบไปด้วย น้ำพุร้อนแจ้ซ้อน พิพิธภัณฑ์ธนบดี บ้านเสานักลำปาง กาดกองต้า ลำปางสตรีทอาร์ต สะพานบุญวัดพระธาตุสันดอน ดอกเสี้ยวบานบ้านป่าเมี่ยง สะพานรัษฎาภิเษก ฟาร์มแกะฮักยู และทุ่งดอกบัวตองแม่เมาะ 9. วัดสำคัญของจังหวัดลำปางประกอบไปด้วย วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม วัดเจดีย์เศร้าหลัง วัดศรีรองเมือง วัดพระธาตุจอมปิง วัดศรีชุม วัดไหล่หินหลวง วัดปงยางคก และวัดเฉลิมพระเกียรติ 10. ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดลำปางประกอบไปด้วย เครื่องเคลือบดินเผา กระดาษสา รถม้าย่อขนาด และผ้าทอ